ไม่ทราบจำนวนการผลิตมากหรือน้อย แต่ซื้อ 100 บาทกันเลยทีเดียว ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก ไม่ทราบจำนวนการผลิตไม่ระบุจำนวนการผลิต FC ฮะสำหรับเหรียญ5 สตางค์รูนิกเกิล รศ.128ไม่ทราบจำนวนการผลิตว่ามากหรือน้อย แต่ FC ฮะไม่ผ่านการใช้งานป.ปลารับซื้อเหรียญละ100 บาทกันเลยทีเดียว สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC นี่คือเหรียญกษาปณ์สตางค์รูฮะรศ.128เหนือนิกเกิล สมัยรัชกาลที่ 5เป็นเหรียญกษาปณ์รศ.ที่2นะฮะรศ.แรกก็1รศ.แรกก็127นะฮะอย่าง128นี่เป็นรศ.ที่2โอเคเนาะอย่างชนิดราคา5สตางค์นี่ FC ฮะนะ5สตางค์รูนิกเกิลรศ.128เนี่ย ไม่ทราบจำนวนการผลิตนะฮะไม่ระบุจำนวนการผลิตเท่าที่ป.ปลาค้นคว้านะฮะก็ไม่พบจำนวนการผลิต นะโอเคเนาะแต่ว่าป.ปลาเนี่ยที่ต้องบอกแล้วไม่ทราบจำนวนการผลิต FC แต่ป.ปลาเนี่ยกล้าที่จะช่วยรับซื้อไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ100 บาทกันเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ทราบจำนวนการผลิตว่ากี่ล้านเหรียญก็ตาม โอเคเนาะ สำหรับเหรียญ5สตางค์รูเนื้อนิกเกิลรศ.128ใครที่มีนะฮะ ไม่ผ่านการใช้งาน ป.ปลาเนี่ยจะลองรับซื้อถึงเหรียญละ100 บาทนะเพราะว่าก็ยังกังวลเหมือนกันเพราะเราไม่ทราบจำนวนการผลิตว่ามากหรือน้อยแต่ว่ารอดูจำนวนของเหรียญเข้ามากันก่อนนะฮะถ้าเข้ามากันมากๆเลยเดี๋ยวราคานี้ถูกปรับลงแน่นอนฉะนั้นใครที่มีเหรียญ5สตางค์รูเนื้อนิกเกิลรศ.128ไม่ผ่านการใช้งานฮะป.ปลารับซื้อให้เหรียญละ100 บาทกันเลยทีเดียวเนาะ แต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้ว FC ฮะแน่นอนฮะ ราคาก็ จะเริ่มต้นแค่เหรียญละ20 บาทขณะที่เหรียญสตางค์รูอื่นๆเนี่ยเริ่มต้นผ่านการใช้งานแค่เหรียญละ 7-8 บาทเท่านั้นเองนะ แต่ถ้าเป็น5สตางค์รูนิกเกิลรศ.128ถ้าผ่านการใช้งานแล้วว่าป่าเริ่มต้นให้เหรียญละ20 บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ100ถึงแม้ว่าจะไม่ทราบจำนวนการผลิตมากน้อยก็ตามนะฮะฉะนั้นป.ปลาก็จะรอดูเหรียญที่จะเข้ามาในช่องของป่ากันด้วยค่อยปรับราคากันใหม่คลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้สวัสดี